ก็จะเป็นการเปลี่ยนน็อตหม้อน้ำชักโครกนะเนี่ย ทุกวันนี้เขาจะผลิตออกมาที่ดีมากๆและเป็นที่ของดีมากครับเพราะว่ามันจะเป็นพลาสติกนะ สมัยก่อนมันจะเป็นน็อตเหล็ก มันจะเข้าสนิม ดูการประกอบเลยนะครับให้ถูกต้องนะ เนี่ย ใส่เข้าไป ถอดน็อตเก่าออกมา น็อตเก่าเกี่ยวมันนุ่มเกี่ยวมันหวาน ใส่ตัวเมียข้างล่าง เราเข้าฟิตมากท่านผู้ชม ฟิตมากเลยเอาใหม่ มาดูต่อการใส่น็อต น็อตชักโครก เนี่ยตัวนี้นะ ของใหม่ก็จะเข้ายากๆหน่อย เราใส่น็อตเสร็จแล้วก็
น่าจะได้ฮะ
ได้ครับ
เออ บอกมันต้องยกชุดมันเลยนะ
ใช่มันต้อง
ถ้าเราไปซื้อพวกนี้มามันใช้ไม่ได้บอกแล้ว
ไม่ได้มันคนละชุด
ใช่มันต้องซื้อชุดของมันมาแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยอย่างเงี้ย
ถ้า จะซื้อแยกชุดอ่ะต้องเป็นช่างต้องดูออก
ใช่ลองดูว่าเบอร์มันตรงกันหรือไม่ตรงไม่งั้นไม่มีสิทธิ์หรอกเขาซื้อมาให้ผมลองโอ้โหผมทำไม่ได้หรอก
ถูกต้องถูกต้อง ใช่
เนี่ยอย่างนี้ก็เปี้ยนะ โอ้ย ดีแล้วแหละให้ช่างทำมาชัวร์ไปเยอะ
นี่ทิ้งเลยนะป้า ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ทิ้งไปเถอะ